มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา คณะวิทยาการจัดการ สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ
การ์ตูนแอนิเมชัน สอง มิติ เรื่องการปลูกพืชแซมและพืชร่วมสวนยาง
แม่ค้า บัว แม่ ไผ่ ลูกชาย มั่น พ่อ สมศักดิ์ เจ้าหน้าที่
ไผ่ เด็กชายวัย สิบห้า ขวบ เติบโตมาในครอบครัวที่เป็นเกษตรกรชาวสวนยาง เขาภูมิใจที่ได้ช่วยพ่อและแม่กรีดยางทุกเช้า แต่ไม่นานมานี้ ครอบครัวเริ่มเผชิญปัญหาใหญ่ ราคายางตกต่ำ พ่อกับแม่เริ่มกังวลเกี่ยวกับรายได้ของครอบครัว
วันนี้ทำไมราคายางตกแบบนี้เนี่ย
ทำไมพ่อหน้าเครียดจังครับ
วันนี้ราคายางตกลงมากเลยลูก
ใช่พ่อ ราคายิ่งนานวันยิ่งต่ำลงเรื่อยๆ เราจะทำยังไงดี
เฮ้อ ราคายางเปลี่ยนแปลงทุกวัน บางวันแพง บางวันถูก แต่ตอนเนี้ยมันตกต่ำมากจนเราแทบไม่พอใช้จ่าย
เราน่าจะลองปลูกพืชแซมในสวนยางดูนะพ่อ อย่างน้อยเราก็มีพืชอื่นขายเพิ่ม แต่บัวไม่รู้ว่าทำอย่างไรเหมือนกัน
งั้นพ่อจะลองไปที่การยางแห่งประเทศไทยดู ว่ามีแนวทางอะไรช่วยเราได้บ้าง
สวัสดีครับ ผมชื่อมั่นครับ ผมได้ประสบปัญหาเกี่ยวกับราคายางตกต่ำ ผมอยากทราบว่า พอจะมีวิธีที่จะใช้ที่ดินของสวนยางให้มีรายได้ทางอื่น นอกจากน้ำยาง พอจะมีวิธีไหมครับ
ยินดีต้อนรับครับคุณมั่น ตอนนี้เกษตรกรหลายคนกำลังเผชิญปัญหาราคายางตกต่ำ ทางกรมการยางแนะนำให้ใช้วิธีการปลูกพืชแซมและพืชร่วมเพื่อเพิ่มรายได้ครับ
พืชแซมกับพืชร่วมมันคืออะไร และแตกต่างกันยังไงครับ แล้วมันช่วยสวนยางของผมได้ยังไงบ้าง
มาทำความรู้จักกับพืชร่วมและพืชแซมกันครับ พืชแซมสวนยาง คือพืชที่ปลูกในพื้นที่สวนยาง เพื่อเสริมการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยไม่ขัดขวางการเจริญเติบโตของต้นยาง และสามารถให้ผลผลิตที่เป็นประโยชน์ในระยะสั้น ลักษณะของพืชแซมสวนยางจะต้องมีคุณสมบัติที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมในสวนยาง ส่วนพืชร่วมสวนยาง คือพืชที่สามารถปลูกอยู่ร่วมกับยางในระยะยาว เพื่อให้เกิดประโยชน์ทั้งในแง่ของผลผลิต แล้วมีพืชอะไรที่สามารถปลูกได้บ้างครับ และช่วงการปลูกแต่ละช่วงของอายุยางควรเป็นพืชอะไร พืชแซม เป็นพืชที่ปลูกในช่วง สาม ปีแรกของอายุยาง ได้แก่ พืชผักสวนครัว เช่น พริก มะเขือ แตงกวา ตะไคร้ พืชไร่ เช่น ถั่วลิสง ถั่วเขียว ถั่วเหลือง และข้าวโพด พืชร่วมปลูกในช่วง สี่ถึงเจ็ด ปีของอายุยาง ได้แก่พืชเศรษฐกิจ เช่น สับปะรด แตงโม กล้วย มังคุด ทุเรียน เป็นต้น
พืชแซมจะมีพริก กล้วย ถั่วต่างๆ ดอกไม้ ทนต่อสภาพอากาศ มีรากตื้น ทนต่อสภาพแดดมาก และระยะเวลาเก็บเกี่ยวสั้น
ส่วนพืชร่วมจะปลูกในช่วง สี่ถึงเจ็ด ปีของอายุยาง ผลผลิตมีราคา ทนต่อสภาพอากาศ ทนต่อสภาพที่มีแสงน้อย รากไม่ลึกเกินไป และป้องกันแมลง
ขึ้นอยู่กับช่วงเวลากับพืชที่เราได้ตัดสินใจเลือกปลูก ว่าจะได้ผลผลิตแบบใดบ้าง
พอจะเห็นภาพแล้วครับ
และมีกระบวนการและวิธีการอย่างไรบ้างในการปลูกพืชแซมและพืชร่วมครับ
การปลูกพืชแซมและพืชร่วมสวนยาง เป็นการใช้ประโยชน์จากพื้นที่สวนยางอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อเพิ่มผลผลิต และสร้างรายได้เสริมให้กับเกษตรกร โดยกระบวนการในการปลูกพืชแซม และร่วมสวนยาง มีขั้นตอนหลักๆ ที่ต้องพิจารณาดังนี้ หนึ่ง. การเลือกพืชที่เหมาะสม สอง. การปลูกพืช สาม. การดูแลรักษา สี่. การเก็บเกี่ยว ห้า. การจัดการหลังการเก็บเกี่ยว แล้วควรมีข้อที่ควรระวังอะไรบ้างไหมครับ คุณสมศักดิ์
อันดับแรกต้องเลือกพื้นที่เหมาะสมกับสภาพดินและสภาพอากาศในพื้นที่ของคุณ ควรปลูกพืชแซมในช่วงต้นยางยังไม่โตเต็มที่ เพื่อให้ได้รับแสงแดดเพียงพอ และไม่แย่งสารอาหารมากเกินไป ส่วนพืชร่วมต้องจัดระยะห่างให้ดี เพื่อไม่ให้ต้นยางถูกบังแสงจนโตช้า อีกอย่างคือต้องคอยดูแลเรื่องศัตรูพืช และการบำรุงดินด้วยปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อรักษาคุณภาพของทั้งต้นยางและพืชแซมครับ ข้อที่ต้องคำนึงคือการไม่ให้พืชร่วมและพืชแซมแย่งทรัพยากรจากต้นยาง เช่น น้ำ แสง และธาตุอาหาร เพราะจะทำให้การเติบโตของยางไม่เป็นไปตามช่วงอายุ ระยะห่างระหว่างต้นยาง สาม เมตร การควบคุมศัตรูพืช แม้ว่าพืชร่วมบางชนิดจะช่วยป้องกันแมลงศัตรูพืช แต่ก็ต้องตรวจสอบและควบคุมศัตรูพืชอย่างต่อเนื่อง การเลือกพืชที่เหมาะสมควรเลือกพืชที่มีลักษณะการเจริญเติบโตที่ไม่ขัดแย้งกับการเจริญเติบโตของยาง
มันจะมีประโยชน์และได้ผลจริง ๆ ใช่ไหมครับ คุณสมศักดิ์
มีสิครับคุณมั่น การปลูกพืชร่วม และพืชแซมในสวนยาง เป็นวิธีการเกษตรที่ช่วยเพิ่มผลผลิตจากพื้นที่เดียวกัน ลดความเสี่ยงจากศัตรูพืช และช่วยปรับปรุงคุณภาพของดิน โดยการเลือกพืชที่มีคุณสมบัติที่เหมาะสม และการจัดการพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ จะช่วยให้สวนยางสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืน และมีผลผลิตที่ดีในระยะยาว แถมยังเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรอีกด้วย
ฟังดูเป็นแนวทางที่ดีเลย ผมอยากลองทำดู ขอบคุณมากนะครับ
พวกเราจะปลูกอะไรกันดีในสวนของเรา พืชแซมจะเอาเป็นกล้วยสับปะรดกันดีไหม
ฟังดูดีนะ กล้วยก็โตเร็ว ออกผลให้บ่อยครั้ง มะละกอปลูกได้ดีในร่มเงา และให้ผลผลิตเร็ว ส่วนสับปะรด ทนทานต่อแสงน้อย และสามารถปลูกในร่มเงาบางส่วนได้ สมุนไพรก็ปลูกไว้ใช้ในครอบครัว ถ้าเหลือก็สามารถเอามาขายสร้างรายได้เพิ่มได้
ฟังดูดีมากครับ
พวกเขาก็เริ่มปลูกพืชแซมและพืชร่วมยางตามที่ได้คุยกันไว้ กล้วยและสับปะรด ไผ่ตื่นเต้นที่ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ หนึ่งปีผ่านไป หลังจากพืชแซมและพืชร่วมเริ่มให้ผลผลิต
พ่อครับ แม่ครับ ดูสิ ในสวนของเรามีผลไม้เต็มเลย
นั่นสิ ถ้าเราไม่ได้ความรู้เรื่องการปลูกพืชแซมและพืชร่วงยาง ไม่รู้ตอนนี้เราจะเป็นยังไง
เอ้า อย่ามัวแต่พูดกัน ช่วยกันเก็บผลไม้ใส่หลังรถหน่อย
มันนำรถมาจอดข้างตลาด นำผลผลิตที่ได้มาตั้งขาย
อ้าว วันนี้เอาอะไรมาขายบ้างจ๊ะคุณมั่น
วันนี้มีทั้งกล้วย สับปะรดที่ปลูกแซมต้นยาง
พืชพวกนี้ช่วยให้เรามีรายได้เสริมดีมากเลยนะ ตอนแรกเราก็ไม่แน่ใจ แต่พอลองทำแล้วเห็นผลจริง
จริงแม่
ดีจังเลยนะ แบบนี้พอราคายางตก ก็ยังมีรายได้จากพืชอื่นช่วยอีกด้วย ฉันขอซื้อกล้วยสักเครือ สับปะรดหน่อยนะจ๊ะ
ได้เลยครับ
ลูกค้าคนอื่นๆ ก็เริ่มสนใจ มั่นและบัวยิ้มให้กันด้วยความดีใจที่พืชแซมช่วยพยุงครอบครัวไว้ได้ สองสาม ปีต่อมา พืชแซมและพืชร่วมเริ่มเติบโตและให้ผลผลิตมากขึ้น พวกเขาเก็บเกี่ยวและนำไปขายที่ตลาดท้องถิ่นเป็นประจำ ไผ่ดีใจที่เห็นครอบครัวมีรายได้เพิ่มขึ้น และแม้ว่าราคายางยังคงต่ำ แต่พืชแซมช่วยให้พวกเขาผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้
วันหนึ่ง ขณะไผ่นั่งมองสวนยางที่เต็มไปด้วยพืชร่วมและแซม ไผ่ยิ้ม มั่นและบัวมองหน้ากันแล้วยิ้มอย่างภาคภูมิใจ เพราะพวกเขารู้ว่าลูกชายเข้าใจถึงความสำคัญของการปรับตัว เพื่อความอยู่รอดของครอบครัวแล้ว บทสรุป ศึกษาหาความรู้ใหม่ๆ รับฟังความคิดเห็น ช่องทางรายได้เพิ่มขึ้น
ไผ่เด็กชายที่เติบโตมากับสวนยางของครอบครัวมั่นและบัว ทำสวนยางมานาน แต่ต้องเผชิญปัญหาราคายางตกต่ำ ทำให้รายได้ลดลง หลังจากขายน้ำยางได้ในราคาต่ำ มั่นเริ่มกังวลเรื่องอนาคตของครอบครัว บัวเสนอให้ลองปลูกพืชแซมและร่วมในสวนยางเพื่อเพิ่มรายได้ มั่นลังเล แต่ตัดสินใจหาข้อมูล มั่นเดินทางไปที่การยางแห่งประเทศไทย และได้รับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่สมศักดิ์ เกี่ยวกับการปลูกพืชแซมและพืชร่วม เช่นกล้วย กาแฟ และสมุนไพร ซึ่งช่วยรักษาคุณภาพดินและสร้างรายได้เสริม ครอบครัวเริ่มปลูกพืชแซมในสวนยาง ไผ่ตื่นเต้นที่ได้เรียนรู้ และช่วยพ่อแม่ดูแลต้นไม้ ผลลัพธ์พืชแซมและร่วมเริ่มให้ผลผลิต มั่นและบัวนำไปขายที่ตลาดท้องถิ่น ลูกค้าให้ความสนใจ ทำให้ครอบครัวมีรายได้เพิ่มขึ้น แม้ราคายางจะยังไม่ดีขึ้น แต่การปรับตัวช่วยให้ครอบครัวอยู่รอด ไผ่เรียนรู้ถึงความสำคัญของการพัฒนาและปรับเปลี่ยนแนวทางทำเกษตรเพื่อความยั่งยืน